ใบไหนจริงใบไหนปลอมอุ้ยโคตรเหมือน สวัสดีค่ะสวัสดีคนเลยนะคะวันนี้อยู่กับน้องแนนดาหรือว่าน้องนีอีกแล้วค่ะกลับมาอีกครั้งนะคะว่าใบไหนจริงใบไหนปลอมเธอเอาจริงว่าทุกครั้งที่ทำคอนเทนต์นี้นะฉันก็ต้องพูดตลอดว่าเหมือนจะเสียเงินสองเด้งแต่แต่เขาไม่จับเขาไม่ขอไม่ใช้สายตาด้วยว่าเดี๋ยวคนรู้เขาก็บอกพี่แนนเฉลยตั้งแต่ต้นตลอดเลยฉันจะสบตากล้องตลอดคือใบ backpack เป้นี้นะคะได้มาจากที่ เอ็มคอเทียจ้าวันนั้นก็ไปเดินเดินอยู่แล้วก็เห็นแบบเซเลบใช้กันเยอะเราก็แบบอุ้ยทาสการตลาดอยู่แล้วก็ขอใช้ตามแล้วก็ เพิ่งจะขายกระเป๋าหมดบ้านไป ขายกระเป๋าที่ตัวเองไม่ได้ใช้นะใครอยากซื้อหรืออยาก F ของแนนต่อนะในราคาที่ย่อมเยาและน่ารักนะคะก็ฝากติดตามทาง TikTok ของแนนด้วยนะคะ เอ็น เอ็น จุลดาภานะคะชื่อเดียวกับทางช่อง YouTube เลยหรือว่าใครอยากติดตามไลฟ์สไตล์นะคะว่าวันแนนทำงานอะไรทำนู่นทำนี่ทำนั่นก็ฝากติดตามที่ Instagram ด้วยนะคะ เอ็น เอ็น จุลดาภาเช่นกันจ้าแต่ว่าตอนนี้คืออึ้งและอึ้งมากๆเพราะว่า เหมือนมาก คือตั้งแต่ทำมาคลาสสิก Chanel สิบที่เหมือนแบบเหมือนจะจะร้องไห้ว่าเหมือนอะไรได้ขนาดนี้ส่วนใบที่สองที่ยกให้อันดับสองนะก็คือ Prada เพชร ก็คือเทปนี้คือเหมือนแบบเหมือนมากนะจนกระทั่งมาถึงตอนนี้วินาทีนี้ก็อึ้งโคตรเหมือนฝากเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนคือหลายต่อนิดนึงนะเพราะว่าชีอะ ไปถึงแบบ แดนไกลเออโรงงโรงงานแล้วไม่รู้ชีก็ present มาอะไรอย่างเงี้ยฉันก็เลยแบบว่าขอหน่อยเถอะอยากเห็นเป็นบุญตาว่าอะไรที่มันมา เหมือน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 อะมันมีจริงๆหรอ super premium grade แบบว่ามอง mirror mirror เลยอะไรอย่างงี้นะ อกอีแป้นจะแตกเกมจับผิดเริ่มแล้วตาแตกออกไปด้วยจ้ะเพราะเหมือนมาก ให้เดาเล่นๆว่าใบไหนจริงใบไหนปลอมทุกคนคะ พูดออกมาพร้อมกันค่ะ สาม สอง หนึ่งใบไหนจริงใบไหนปลอม เฉลยเต้ใบนี้ใบจริงนะคะส่วนใบนี้ใบปลอมนะคะแก ฉันต้องทำสัญลักษณ์อะไรไว้ปะ ไม่แกะสติกเกอร์เพราะไม่งั้นอะ ฉันไม่รู้เลยโว้ย Amazing มากๆเลยไม่ว่าจะเป็น texture การจับเนื้อหนังหรือลายคาเวียร์ขนาดไซส์เออเนี่ยไซส์ ก็เหมือนของปลอมเนาะแต่แนนทำมาเนาะเขาจะมี moment แบบสายจะยาวกว่าบ้างสายจะสั้นกว่าบ้างหรือว่า type กระเป๋าเขาจะมีความแบบใหญ่กว่าบ้างหรือเล็กกว่าบ้างคือมันจะไม่เป๊ะแบบร้อยเปอร์เซ็นต์อะแต่อันนี้คือแบบ ยอมใจแบบว่าเพื่อนที่แบบฝากมาให้ได้จริงว่าแบบยายแนนฉันอยากให้แกทำคลิปคอนเทนต์ที่แบบอึ้งไปเลย คือไม่ใช่คนดูอึ้ง ตอนนี้ฉันก็อึ้ง และนี่นะคะคือ Chanel Backpack รุ่น Duma นะคะ สองพันยี่สิบสาม นั่นเองค่ะ ไซส์ medium Hardware Gold ค่ะ โอ้โห ก็คือถ้าราคาเต็มในช็อปนะคะ นั่นก็ซื้อมา สองแสน กลางๆนะคะ ก็ฉ่ำอยู่ ส่วนถามว่าใบก๊อปซื้อมาเท่าไหร่ ก็โหดอยู่ ใบก๊อปเนี่ยซื้อมานะคะ สามหมื่น เพราะว่าเขาการันตีเลยว่าเหมือนมาก แต่พอฉันมาเห็นจริงๆก็คือเหมือนมาก เหมือนจนอึ้ง เริ่มเลยละกันเนาะ ก็คือสีอะไรละกัน Hardware Gold ฉันเจอแล้วอย่างหนึ่งคือ คือไม่รู้ว่าในกล้องจะจับได้หรือเปล่านะ แต่ของจริงคือ Gold คนละเฉด สีของจริงจะติดไปเฉดเหลือง ของปลอมจะเฉดไปทางทองแบบส้ม นี่คือสีที่ต่าง แต่ถามว่าอยู่ด้วยตัวเองคนเดียวอะเป็นยังไง ก็ดูไม่ออกอะมันมันไม่มีใครจำเฉดสีนี้ได้หรอก เพราะว่ามันต่างกันแบบติดเดียวจริงๆอะอันเนี้ยต่างกันติดติดเดียวมากๆ ส่วนตัวโลโก้นะคะ ขนาดไซส์เท่ากันเลย แล้วก็ที่ต่างอย่างหนึ่งก็คือว่าตัว texture หนังตรงนี้นะคะ คือด้วยความที่เป็นของจริงอะเนื้อคาเวียร์มันจะปูดก็จริงแต่ปูดแบบปูดแบบนิดเดียวอะปูดแบบว่าเออพอให้สัมผัสไปรู้สึกว่ามันขรุขระแต่ของปลอมอะเป็นลายคาเวียร์นะ ลายสวยมากอะไรมากเหมือนกันเป๊ะนะ แต่พอจับไปแล้วมันจะมีความด้านๆแล้วปูดแบบ ปูดขึ้นมาแบบชัดอะปูดนูนชัดเกินอะเออ แบบนั้นเลย จับแล้วดูสักๆโค้งของกระเป๋าหน้าเนี่ย ตัวช่วงโค้งตรงเนี้ยก็ยังมีความไม่ประณีตนะคะ เท่าของจริงของจริงมันจะแบบมีความแบบลงมาแล้วก็เหมือนแบบ smooth สวยอะตอนเก็บเข้าข้างอะเออจะ smooth สวยอะไรอย่างงี้เนาะแต่ของปลอมมันแบบมันมันไม่ใช่ smooth อะเออแต่รอยฝีเข็มนี่คือปะได้เลยแก รอยฝีเข็มคือปะเลยค่ะคุณแม่ค่ะ ฝากระเป๋าของปลอมมันจะเล็กกว่านิดนึงแบบนิดจริงๆอะเนี่ย ให้ดู โลโก้ตรงนี้ Chanel Chanel อุ๊ย อุ๊ยโลโก้ข้างหน้าตรงนี้คือเหมือนมากตรง ตรงตัวรูดอะ คือเหมือนมากเจ๊หูโหดมาก แต่ก็อย่างเช่นเคยสีอะไร ต่างกันนิดนึง แล้วก็มาต่อกันที่ตัวกระเป๋าตรงนี้โห เหมือนน่ะ ตัวแพ็คข้างในก็เหมือน นี่ มีปั๊ม Chanel เหมือนกันเลย โห โห คลิปนี้จะได้คำว่าโหเยอะนิดนึงนะทุกคนเพราะว่าครั้งแรกเหมือนกันที่เห็นอะไรเหมือนขนาดนี้คือจริงๆหลายคนถามว่าทำไมน้องแนนถึงชอบทำคลิปแบบนี้เอาจริงๆนะคือแบบมันอาจจะเป็นความรู้สำหรับใครหลายๆคนเพราะอย่างแนนอะก็แบบจับพลัดจับผลูลักจำเอาอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พยายามดูพยายามสังเกตอะไรเงี้ยแล้วก็ถ้าเราเป็นกระบอกเสียงให้หลายๆคนได้เราก็อยากเป็นกระบอกเสียงนั้นๆเพื่อให้ทุกคนรู้สึกเออระวังเออบางทีเราแบบว่าแนนไม่ได้บอกนะว่าร้านหิ้วหรือว่าร้านมือสองน่ะจะขายของปลอมคือบางทีถ้าเรารู้ไม่แน่ชัดอะเราก็อาจจะโดนได้โดนหลอกได้เพราะว่ามิจฉาชีพอยู่รอบตัวเราจริงๆอย่างตอนที่แนนอะไลฟ์สดขายกระเป๋าแบรนด์เนมนั้นผ่านทาง TikTok ใช่ปะก็คือแนนบอกแล้วว่าให้ add มาทาง ไลน์ แอดแนนแต่ว่าก็เข้าใจว่าหลายๆคนอยากได้เพราะแนนขายราคาเบาแล้วราคาดีจริงๆแล้วก็สภาพกระเป๋าแนนดีจริงๆก็มีมิจฉาชีพแฝงตัว add ไลน์ไปหาคนคนอื่นที่อยากได้ใบนี้เหมือนกันแล้วก็บอกว่าโอนเงินมาเลขบัญชีนี้นี้นี้นะคือ add ไปเองนะแล้วเขาก็โอนไปสุดท้ายคือมันคือการหลอกลวงมันคือการโดนหลอกเนอะปะเพราะว่าของแนนอะมันต้องเป็นเลขบัญชีนี้นะจ๊ะมันไม่ใช่เลขบัญชีนี้นะก็กลายเป็นว่าแบบเรื่องใหญ่เรื่องโตแบบขึ้นลงพังลงพักกันไปเลยมิจฉาชีพคือเยอะมาก นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งคลิปหนึ่งความรู้ที่จะทำให้ทุกคนได้มารับรู้กันแล้วกันว่าต้องระวังยังไงต้องดูยังไงตรวจสอบกระเป๋าตัวเองยังไงเผื่อบางทีเราแบบเราไว้ใจแค่เขาไม่ได้แล้วต้องมีความรู้ของตัวเราด้วยเนาะ ตัวแป๊กของจริงจะดูดเร็วมากเลยอะเนี่ย พอวางไปฮะ ดูดเลยส่วนของปลอม อ่ะกว่าจะดูดมันแบบแบบ ต้องรอจังหวะนางดูดอะไรอย่างเงี้ยเออตูดใส่กระเป๋าเหมือนกันนะคะตูดใส่กระเป๋าเท่ากัน ขนาดตูดเท่ากันนะคะ ด้านหลังก็ตัวสายและการวัดจากสายสายกระเป๋านะคะก็เท่ากันอีกตรงสายกระเป๋าค่ะของปลอมอ่ะจะหนากว่าของจริงมันจะแบนๆเนี่ยไซส์ของตัว สายอ่ะคือหมายว่าความหนาของเนื้อของกระเป๋าอ่ะที่เขาเอาเอามาประกบกันอ่ะเดี๋ยวนี้ของปลอมคือปลอมเหมือนมากอ๋อด้านข้างกระเป๋าคือแบบว่าไอเหมือนเนื้อเนื้อกระเป๋าคาเวียร์ของของจริงอ่ะจะนุ่มมากเลยนะแต่ของปลอมมันจะแบบด้านๆเออ ตัวอะไหล่ข้างหลังก็มีปั๊มโลโก้เหมือนกันนะคะแต่โลโก้ค่อนข้างเล็กมากโหดูแทบไม่ออกคือเหมือนอะไหล่ใช้โรงงานเดียวกันเลยอะ อ่ะมาดูภายใน ข้างในเป็นสีดำนะคะแบบนี้แล้วก็เป็น เป็นชิปแล้วเหมือนกันด้วยนะเป็นชิปแล้วเหมือนกันนะของจริงก็เป็นสีดำเหมือนกันค่ะเหมือนใช้ผ้าเดียวกันเลยในการทำอ่ะอ๋อเจอแล้ว เจอแล้วไม่เหมือนกันตรงไหน คือตัวโลโก้ปั๊มมาเหมือนกันนะแต่ว่าไม่เหมือนกันเพราะอะไรรู้ป่ะของปลอมใช้หนังปั๊มของจริงเขาเป็นผ้าเวลเวตก็คือผ้าหนังกลับในการปั๊ม เราเย็บลงไปในนี้ ก็คือถ้าเกิดอยากรู้ พลิกกระเป๋าเพื่อนละกันว่าข้างในเธอเป็นหนังหรือเธอเป็นผ้าตรงเอ่ออะไรนะชิป ก็เหมือนกัน โลโก้ตรงนี้ก็เหมือน อีก โห ยากอะเอาจริงปะ แบบยากมากๆเลยอะรุ่นเนี้ยแต่ก็จับโปะได้ด้วยสีอะไรด้วยโลโก้ข้างในด้วยตัวเนื้อผ้านิดนึงนะคะที่ต่างแล้วก็ ต่างอย่างหนึ่งคือ กลิ่นหนังค่ะที่หลอกกันไม่ได้เลยจริงๆคือต่อให้เขาบอกเขาใช้หนังแท้แค่ไหนอะ มันก็จะไม่หอมเท่าหนังคาเวียร์ของ Chanel จริงๆอยู่ดี ก็เลยแบบว่าเออ ไม่รู้ใครโรคจิตเหมือนกันไหมอย่างแนนก็ วันๆก็นั่งดมเนื้อกระเป๋า ดมความหอมของกระเป๋าไปเรื่อยๆเพราะว่ากลิ่นกระเป๋ามันจะหอมเป็นพิเศษยังไงไม่รู้หวังว่าคลิปนี้จะได้ความรู้นะคะเผื่อใครสนใจอยากได้รุ่น backpack กระเป๋า Chanel ดูมานะคะก็ลองเอาคลิปนี้ไปดูกันก็ได้นะจ๊ะแล้วก็อยากให้แนนเทียบกระเป๋าใบไหนอีกลองคอมเมนต์บอกมากันถ้าเกิดมีเงินหรือว่ามีพอที่จะไปซื้อ ก็จะไปซื้อมาให้ละกันเพราะว่าจริงๆพูดตรงนะทำคอนเทนต์เนี้ยคือสนองนี้ตัวเองโดยตรงเลยอะมันฉ่ำมันเสียตังค์เยอะอะแก แต่ว่าไงก็ถ้าเป็นความรู้ของแต่ละคนนะคะก็ฝากกดไลค์แล้วก็คอมเมนต์กันด้วยนะคะไปก่อนเลยค่ะบ๊ายบายสวัสดีนะคะ